ทางครมคสนช วันที่สิบห้า แสดงว่าเขาก็ต้องอนุญาตให้
ทางสาธารณสุข
แสดงว่า ปฏิบัติธรรม ญาติโยมญาติโยม อันนี้คณะติดตามสอบถามครับว่าญาติโยมนี่อยู่ที่นี่ประจำเลยครับ มาปฏิบัติธรรม ครับ จากกรุงเทพด้วยนะครับ ครับยินดีต้อนรับครับ
ตอน ตอน หลวงตาไปมอบ ที่ว่าการอำเภอคำม่วงเนี่ยใครไปบ้าง ที่กาฬสินธุ์น่ะ เมื่อวันที่สิบ
ตอนเช้าจะมี ญาติโยมมา เสร็จแล้วก็จะมาฟังธรรม
นานที่มาใครจะทำบุญร่วมก็ใส่ซองไปร่วมกับท่านผู้ช่วยเลยครับตามศรัทธาครับ ใครจะทำบุญร่วม
มีใครเข้าสู่รายการนี้ก็
ทำบุญกับหลวงตาดีนะคะได้สงเคราะห์โลกค่ะหลวงตาช่วยโรงพยาบาลเยอะมาก
อ๋อครับ
ที่ว่าการอำเภอก็ให้สถานีตำรวจ
ครับ
ของของผมแปดล้าน
ค่ายประจักษ์หลวงตาก็ช่วย
อ๋อใช่ครับใช่ มีรถตอนนี้ทางโรงพยาบาลค่ายนี้ก็ใช้ในการที่จะนำประชาชนที่ไม่สบายนะครับที่จะป่วยมา มามารักษาที่โรงพยาบาล ครับได้ใช้จากตาบัว ครับ อ๋อครับ ครับ ของท่านบริจาคไปคันหนึ่งเหรอครับ
รถใช่ไหมคะ
ฮะ บริจาคไปคันหนึ่งเหรอครับ
เปล่า
เหรอครับ
ถวายซอง
อ๋อผมดูแล้วอิ่มบุญครับ
เดี๋ยวใส่ ไม่เตรียมใบอนุโมทนาบัตร เออ เดี๋ยวนาคสี หลวงตาครับพอแล้ว
ชอบทาน ครับเคยมา มาจาก หลอก มาเที่ยว
วันวันนี้นะมันเอาร่างพระราชบัญญัติที่เข้าสนชแล้วแหละ มันผ่านครมตั้งแต่วันนี้มาเมื่อวาน มันเป็นข่าวจากผู้จัดการออนไลน์ วันที่สิบสี่นะบอกว่า เออ รัฐบาลเสนอร่างพระราชบัญญัติจะเข้าสู่การพิจารณาของสภา ในวันนี้ สิบห้า สิงหาคม นี่แสดงว่าจะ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 ส่งเข้าสนช เออ เออ ผ่านครมแล้ว งั้นช่วยช่วยช่วย
เออค่อยๆว่า ว่าว่า ว่า
ขอเรียนเชิญทุกท่าน กล่าวนะโมตามข้าพเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต
มะยังพันเต
กัปปิยะพันตานิ
กัปปิยะพันตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
กัปปิยะพันตานิ
กัปปิยะพันตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กัปปิยภัณฑ์
กัปปิยภัณฑ์
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
กัปปิยภัณฑ์
กัปปิยภัณฑ์
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ว่า เออว่า เออว่า ว่าเออ ว่าเออ แล้วว่ามีธุระอะไรบ้างล่ะ
มา พบข้าราชการ ในพื้นที่ทางอีสานนี่ครับ มาชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ความมั่นคงครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับประชามตินิดหน่อยครับ
เออ เอาเข้ามาเข้ามา เออ นี่ก็พอดีกลับมาพอดีเวลากัน เราไปส่งอาหารที่โรงพยาบาลรุ่งพรเจริญวันนี้ พอไปถึงปั๊บวางของแล้วลงกลับมามาถึงนี้ ก็ไม่นานตอนนี้ก็เข้ามาพอดีเพราะเรากะระยะเวลาพอดีกัน <coughs> ช่วยโลกก็ช่วยอย่างนี้ตลอดนะ สำหรับวันนี้เปิดโลกรอบวัด การบริจาคทาน รอบวัดเลยมาทางที่ไหนที่ไหนที่ไหนออกออกออกตลอด พอในวันนี้เราไม่เก็บ จตุปัจจัยอะไรทั้งหมดไม่เก็บ เราทำประโยชน์เพื่อโลกทั้งนั้น เช่นปัจจัยเงินทองนี่ใครให้ว่า รวมทรัพย์ประโยชน์ให้โลกให้โลกสร้างท่านสร้างที่กับ ที่ ที่ดังมากกว่าเพื่อนก็คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลเป็นอันดับหนึ่ง ที่เราช่วยทั่วประเทศนะ คือทุกภาคเลย แล้วแต่ความจำเป็น ที่จะจะช่วยกันบ้างน้อยเพียงไร แล้ว ฮะ
ครับ ผมได้ที่ว่าการอำเภอครับ
เป็น
ที่ คำม่วงกาฬสินธุ์ครับ
โอ้ก็พวกกาฬสินธุ์เลยเนี่ย
ครับ เมื่อวันเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาแล้วครับ
เออ
ได้ได้รับจาก พระเดชพระคุณแล้วครับ
เอออะไร
ประทานมาแล้ว
รับรับอะไร
ที่ว่าการอำเภอครับ
เออเออ
ครับ
ก็วันไหนก็ได้ไปที่ว่าการอำเภอแล้ว
ไปครับ ครับ
อะไรก็แปดล้านก็อย่างนั้นแล้ว <laughs> ที่ทำไปสร้างเวลานี้กำลังสร้างอยู่นะเวลานี้สร้างภูเขียวก็โรงพยาบาล สองชั้นสิบเอ็ดล้านกว่า แล้วที่ไหนแวงยะแวงแวงน้อย ก็ สิบเอ็ดล้านกว่าเหมือนกันกำลังขึ้นอยู่กำลังขึ้นปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ เราออกช่วยโลกเราแบไม่เอา ทุกบาทเราพูดโกงเลยเราไม่เคยยุ่งเลยออกเพื่อโลกทั้งหมด ไอ้ทายทานต่างๆที่เขามาบริจาคก็เหมือนกันไม่ว่าจะปัจจัยคือเงินนะ ทายทานต่างๆนี่แยกไปสถานที่จำเป็นจำเป็นทั้งทางประชาชนทั้งทางวัด ถ้าอะไรที่ควรแก่ทางวัดก็แยกไปทางวัด ที่ควรจะประชาชาประชาชนก็แยกไปทางประชาชนตลอดมาอย่างนี้ จึงเรียกว่าวัดนี้เป็นวัดที่บริจาคเอาจริงเอาจังมากไม่เก็บเลย มีเท่าไหร่ออกหมดเลยไม่ให้ไม่ให้เก็บ ผู้ยากจนเสียใจดีอยู่ทุกหยอบยาเราที่เหลือเฟือทุกอย่างทุกอย่าง เราต้องมองดูเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โลกหวัง พึ่งความอาศัยพึ่งผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา <coughs> ท่านจึงสอนว่า อัตตาหิอัตโนนาโถให้พึ่งตัวเองบ้าง อย่าหวังพึ่งแต่คนอื่นอย่างเดียว คือหวังไม่จะหวังพึ่งกันพึ่งกันให้พึ่งตัวเองบ้าง คือการประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีวิ่งเต้นขวนขวายหน้าที่กิจการงานด้วยความขยันหมั่นเพียร ไม่ไม่ให้อยู่ขี้เกียจขี้คร้านเรียกว่าพึ่งตัวเอง อย่าไปหวังพึ่งแต่ผู้อื่นอย่างเดียวท่าน ทำท่านเตือน เพราะโลกนี้เกิดมาปั๊บเนี่ยมันหวังพึ่งผู้อื่นนะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยตกคลอดออกมาปั๊บก็พึ่งแล้วพึ่งแล้วพึ่งตลอดจนถึงที่สุดพึ่งกันตลอดเวลาท่านจึงกระตุกเอาบ้างให้พึ่งตัวเองบ้างที่ว่า มีแต่หวังพึ่งคนอื่นนะไม่เป็นตัวของตัวไม่เป็นเนื้อหนังตัวใช้ไม่ได้มนุษย์ทั้งคนนะว่าพูดง่ายๆก็ว่าอย่างนี้ท่านกระตุกเอาบ้าง ให้พึ่งตัวเองบ้างเจว่า ความผู้อื่นก็จะได้ค่อยเบาลง ที่เขาช่วยเหลือก็ดีว่า อืม <coughs> ก็ดีแล้วละทางฝ่ายทหารเราเป็นลูกชาวพุทธนะ ไปที่ไหนอย่าห่างเหินจาก เฉพาะอย่างยิ่งพุทโธให้ติดใจไปนะ ไปที่ไหนพุทโธนี่สว่างจ้า ให้ความเสมอภาคตลอดไป เป็นอย่างนั้นถึงจะทำงานตามหน้าที่จิตใจเป็นธรรมตลอดไป คือตามหน้าที่ เราก็ทราบแล้วหน้าที่ที่จะปกครองบ้านเมืองปฏิบัติกันอย่างไรไงนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งทำภายในจิตใจของเราก็ให้เป็นอีกอย่างหนึ่ง ให้เป็นไปอย่างนั้นราบรื่นดีงามดี <coughs> ถ้าไม่มีธรรม ไม่ได้นะ จิตใจ เหี่ยวแห้งไม่ดี ใจให้ชุ่มเย็นเสมอ ดี จิตใจชุ่มเย็นอยู่ที่ไหนก็ชุ่มเย็นหมดอะไรๆขึ้นอยู่กับใจกับธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างรวมลงมาแล้วมาสู่หัวใจ ทุกข์มหันตทุกข์ก็มาลงที่หัวใจ สุขจนเป็นบรมสุขก็มารวมที่หัวใจเพราะงั้นท่านจึงให้สนใจดูแลตัวเองในทางจิตใจ ให้มากเสมอกันกับงานอื่นๆภายนอก งานภายในคือดูใจดูใจของตนไม่ให้ลืมเนื้อลืมตัวก็ให้ดู ความลืมเนื้อลืมตัวเป็นทางเสียหาย ไม่ใช่ทางดี ความไม่ลืมเนื้อลืมตัวได้มาก็เป็นมงคลนะสมมติว่า ท่านตั้งญาติตั้งยศตั้งลาภตั้งยศให้เรานี่เป็นมงคลเพราะเราไม่ตื่นเต้นไม่ กระโดดโลดเต้น เราเสมอเป็นธรรมสิ่งทั้งหลายที่ได้มาก็กลายเป็นธรรมไปด้วยกัน ชุ่มเย็นนั่นแหละธรรมอยู่ที่ไหนเย็นถ้ามีโลกเข้าไปแทรกแล้วโอ้ยได้ไม่พอ อิจฉาตาร้อนชิงดีชิงเด่นกัน สุดท้ายก็ลงเรียนลงในวิชาต่ำๆนี่แหละ วิชาต่ำๆคืออะไรวิชาหมากัดกัน <laughs> นั่นแหละวิชากรรมวิชาต่ำแล้วปีนขึ้นสูงสูงความจริงมันไม่สูงนะถ้าขัดกับธรรมแล้วมันลงทางต่ำนี่ กัดกันชิงดีชิงเด่นกันทั้งทั้งตนหาความดีไม่ได้แต่อยากดี หาความเด่นไม่ได้แต่อยากเด่นอย่างนี้มันขัดกับธรรม มันก็จมลงไปจมลงไปคนเรา <coughs> ดีเด่นก็ให้ดูตัวเราตัวเราเป็นตัวประกันสำคัญมากทีเดียวดีหรือไม่ดีใครจะชมเชยสรรเสริญตัวเราเป็นยังไง ให้ดูตัวของเราไม่ดีตรงไหนให้แก้ไขดัดแปลง ตรงนั้นตรงนั้นนี่เรียกว่าปรับปรุงตัวเองกับความดีภายนอกที่ท่านผู้อื่นมามอบให้เราเข้ากันได้สนิท สิ่งเหล่านั้นเข้ามาก็ประดับความร่มเย็นของเราให้สง่างามนี่นะ ดีแล้วมาเยี่ยมวันนี้ก็ดีเยี่ยมหลวงตาก็ดีอย่าพากันลืมธรรม <coughs> ธรรมนี่เป็นของสำคัญมากเวลานี้ชาวพุทธเรารู้สึกจะห่างเหินจากอรรถจากธรรมมากดีดดิ้นไปตามกิเลสตัณหามันจึงหาความสงบร่มเย็นไม่ได้กลายเป็นฟืนเป็นไฟใหญ่โตเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ใหญ่โตมาด้วยความดีดความดิ้นนั้นไม่ไม่เป็นธรรมมันก็มากลายเป็นความร้อนแก่ตนเองสุดท้ายก็ชิงดีชิงเด่นกันแล้วก็กัดกันนั่น อิจฉาตาร้อนซึ่งกันและกันนั่นไม่ดี บุญกรรมมีพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว <coughs> เอาเราทำหน้าที่ของเราทำให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ส่วนคนอื่นที่จะมา ส่งเสริมพอกพูนให้เราในความดีอะไรๆนั้นให้เป็นเรื่องของท่านผู้นั้น มามอบให้เราส่วนความดีที่เราจะปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีให้ดีอยู่เสมอ ไม่ลดละความดีของเราอยู่ที่ไหนเราก็ดีสมมติได้ยศได้ลาภมาเอาได้มาก็ดีเราดีอยู่แล้ว ไม่ได้มาเราก็ไม่เสียหายนั่น ถ้าเราหวังตั้งแต่ภายนอกถ้าผิดหวังสักนิดหนึ่ง กระเทือนไปหมดโลกธาตุมันเดือดร้อนมาก เราดีอยู่แล้วไม่ดีไม่ดิ้นมันก็เสมอสบายนั่นพากันจำเอานะ <coughs> เรื่องธรรมคือความไม่ลืมตัว ธรรมคือความเสมอภาค ไม่ลืมเนื้อลืมตัว ใครจะชมเชยสรรเสริญ มากน้อยเพียงไรก็ไม่ลืมตัวดูตัวเองตลอดเวลา เพราะความดีความชั่วมันจะแสดงขึ้นที่ใจกายวาจา ความประพฤติของเราเราดูตอนนี้ผิด เพี้ยนตรงไหนบกพร่องตรงไหนแก้ไขตรงนี้ตรงนี้มันก็ค่อยดีไป นั่นละวันนี้มาเยี่ยมก็ดีแล้วละเอาละพอนี้พูดพอหอมปากหอมคอไป เออดีแล้ว ให้ชุ่มเย็นแล้วผู้ใหญ่มักจะลืมตัวนะ เวลามียศใหญ่มากขึ้นมาอำนาจมากขึ้นมานี่สุดท้ายมันไปเป็นบ่อยของสุรา เข้าใจไหมของน้ำบ้า กินแล้วกลายเป็นบ้าทั้งหมดแล้วบ้าของคนมียศอย่างนี้ไม่ได้นะ อวดเบ่งว่าเราเป็นมียศนั่นยศนี่น้ำบ้าพาเบ่งแล้วสุดท้ายก็เลวที่สุดคือตัวนี้แหละตัวที่ว่าเบ่งเบ่งเข้าใจไหมให้ระวังตัวนี้นะเออ เราเคยเป็นเราเป็นหนุ่มนะ นี่แหละพูดย้อนหลังให้เป็นคติแก่ท่านทั้งหลาย ไปเที่ยว ทางอำเภอภูเวียงดิ ไม่เคยแตะเลยละ ไอ้สุรานะ ไปนั่นเพื่อนฝูงเขาเอาสุรามาเต็มหมด ขวดสุราขวดสุรามาเต็ม มานี่อะไรนี่วะ เขาบอกน้ำอ้อยนาวะน้ำอ้อยนาทำไมมันเหมือนเหล้าโอ้ยนี่แหละน้ำอ้อยนาที่หนึ่งเขาไปนั่นทนนั่นกรอกคนนี้กรอกกรอก ร้องเพลงขึ้นที่นั่นเลยทีเดียวนั่นมันเป็นบ้าสดๆเข้าใจไหมไปก็เป็นคนดีคนงามเวลาเวลาสแตกเข้าใจไหมเอาให้มันถึงกันเวลาสแตกเหล้าเข้าไป แล้วนี่ ลำเพลงให้เขาฟังกันที่เขาฟังหมดพอวันหลังไม่กล้าไปแถวนั้นเลย อายเขาเนี่ยพอพอหายเหล้ามันก็อายที่ตอนเป็นเหล้ามันเป็นบ้ามันไม่รู้จักอาย นี่ระวังนะ เนี่ยบ้าบ้าเหล้าบ้ายานี่อันบ้ายศบ้าลาภเป็นอันหนึ่งบ้ายศบ้าลาภบ้าไม่เลิกนะ มีธรรมเข้าไปแทรก บ้ายศบ้าลาภอย่าให้มันเป็นเกินไป จะเป็นความดีเป็นที่มงคลแก่เราผู้มียศมากยศน้อยเท่าไรเป็นมงคลทั้งนั้นนะ ถ้ากิเลสเข้าไปแทรกชิงดีชิงเด่นกันเข้าไปแล้วเลยเป็นเป็นเป็นหมากัดกันไปพากันจำหมดนะเอาละพูดเท่านี้แล้วพอ เออมาแล้วมาเยี่ยมมันนี่จะให้พรนะ อิจิตังปฏิตังตุมหังขีปเมวะสมิจตุ สัพเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจัง พุทธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง เออดีละอันนี้ นี่ ลืมแล้ว
ครับ
เป็นอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ย
ผู้ว่าครับผู้ว่าราชการกาฬสินธุ์ครับ
เป็นผู้ว่า ผู้ว่าอยู่กาฬสินธุ์นะ
ครับผม
มันลืมลืมพบกันเมื่อสองสามวันเนี่ย ที่ไปเปิด
ครับ
ที่ว่าการอำเภอที่เราให้ไปแปดล้านบาท แต่ผู้ว่าเขาไปไปสองสามวันลืมแล้วเราสงสัย
ครับ
ต้องถามอีกนะแล้ววันหลังเตรียมมานะเจออีกจะถามอีกนะ
ครับครับ
เดี๋ยวนี้ความจำไม่เป็นท่า
ผมผมทราบว่าท่าน รองผบทบจะมาผมก็ขอตามมาด้วยแหละครับ
เออเออก็ดี
ไปกราบหลวงตาครับ
เออเออดีแล้ว เออไป เออ ฝนตกเหรอ โอ้ เออฝนตก ตกก็ไปพลอยเมฆบางๆตกก็ตกฝอยๆเออ เออ เออ เออ